ยามาฮ่าตัดสินใจที่จะไม่อัปเกรดอุปกรณ์นะครับบนตัวรถแข่งปี 2020 ฟรานโก โมบิลิลี่นะครับไม่เชื่อว่าการที่เอารถ A-Spec M1 นะครับของ Yamaha รุ่นที่ตัวเขาใช้ในปัจจุบันนะครับคือปี 2019 เอาไปหวดในปี 2021 นะครับตัว 2019 นั้นจะเป็นข้อได้เปรียบนะครับระหว่างตัว 2019 นะครับจะเป็นข้อได้เปรียบนะครับตัวปี 2020 แฟรงกี้นะครับดาบิด SRT นะครับจาก Yamaha จบฤดูกาล 2020 นะครับด้วยอันดับที่ 2 นะครับชนะ 3 ครั้งเท่ากันกับฟาบิโอนะครับแต่ว่าคะแนนโดยรวมและโพเดียมนั้นดีกว่าฟาบิโอนะครับและการที่แฟรงกี้มาถึงจุดนี้ได้ด้วยการใช้รถ A-Spec M1 ปี 2019 และดูเหมือนว่ารถแข่งปี 2019 นะครับจะมีประสิทธิภาพมากกว่ารถแข่งปี 2020 โมบิลิลี่เป็นนักบิดของ Yamaha นะครับที่มีความสม่ำเสมอมากที่สุดในฤดูกาล Yamaha เลือกที่จะไม่อัปเกรดอุปกรณ์นะครับลงบนตัวแข่งปี 2020 ที่เป็นของ Morbidelli โดย Morbidelli นะครับตั้งใจที่จะขี่ตัวแข่งปี 2019 นะครับในการทดสอบนักแข่งที่ขี่ M1 ปี 2020 นะครับอย่างเช่นกวาตาราโรนะครับยอมรับเขาจะชั่งใจดูก่อนนะครับว่าเขาจะสามารถใช้รถปี 2019 ลงแข่งได้หรือไม่ ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วนะครับ Morbidelli นะครับจะใช้ A-Spec M1 นะครับตัว 2019 ลงหวดต่อนะครับในปี 2021 และจากปัญหาผู้ที่ใช้รถสเปคโรงงานนะครับประสบปัญหาในปีนี้นะครับ Morbidelli รู้สึกว่ารถปี 2019 นะครับ ก็จะไม่ค่อยมีประโยชน์มากไปกว่านี้นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับรถของเพื่อนร่วมทีมนะครับเนื่องจากรถของแฟรงกี้นะครับไม่สามารถพัฒนาได้อีกนะครับตัวเขามองว่าแบบนั้นนะครับนักข่าวนะครับถามแฟรงกี้นะครับว่าการที่เขาขับรถ A-Spec นะครับปี 2019 เอาไปหวดในปี 2021 นั้นมันจะช่วยให้ผลลัพธ์ดีขึ้นกว่าหรือไม่นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับสเปคโรงงานฟรานโก้นะครับก็ออกมาบอกเรื่องนี้ครับว่าไม่ พอรถรุ่นใหม่มันสามารถพัฒนาได้เราจะทำงานกับรถรุ่นใหม่ได้และมันก็พัฒนาได้เขายังบอกอีกว่าคุณสามารถปรับเปลี่ยนตั้งค่ารถใหม่ได้แล้วรถโรงงานกำลังดำเนินการตามแนวทางในการพัฒนารถและนั่นมันคือสเปครถของผม ผมจำเป็นต้องรีดประสิทธิภาพสูงสุดออกจากรถให้ได้แน่นอนว่ามันมีสิ่งของบางอย่างที่ผมสามารถรับจากโรงงานและพยายามปรับปรุงให้เข้ากับรถของผมแต่ผมมักจะพูดเสมอว่ารถรุ่นล่าสุดเป็นรุ่นที่ดีที่สุด เพราะเหตุผลนี้และทั้งแรงกายแรงใจทั้งหมดของโรงงานมันอยู่ในรถชุดนั้นเพื่อที่จะพัฒนาให้มันเติบโตขึ้นและพัฒนาต่อไปได้ ผมมักจะพูดเสมอว่ารถแข่งรุ่นใหม่ล่าสุดมักจะมีต้นทุนมากที่สุดแต่ยังต้องเอามาปรับปรุงเพิ่มและรถแข่งคันของผมมักจะมีต้นทุนน้อยที่สุดนั่นก็คือเขาก็หมายความว่าการที่เอารถเก่ามาใช้นะครับมันไม่ต้องเสียกำลังทรัพย์ไปมากกว่าเดิมนะครับในการคิดค้นพัฒนาแล้วก็หาวิวัฒนาการใหม่ๆนะครับที่จะมาจับลงในรถเวอร์ชั่นใหม่นะครับนักข่าวยังถามแฟรงกี้เพิ่มอีกนะครับว่า แฟรงกี้จะมีความสุขไหมนะครับถ้าว่าเอารถ A-Spec M1 นะครับตัวปี 2019 ไปลงหวดในปี 2021 ฟรังโก้ตอบเลยว่าใช่ผมพอใจผมมีความสุขโมบิลิลี่นะครับจะยังอยู่กับ SRT อย่างน้อยอีก 2 ฤดูกาลนะครับโดยมีที่ปรึกษานะครับเป็นอาจารย์คนสนิทนะครับก็คือดร.วาเลนติโน รอสซี่นะครับเป็นเพื่อนร่วมทีมที่ได้รับการสนับสนุนนะครับจากโรงงานปี 2021 อีกด้วย เป็นข่าวล่าสุดนะครับของฟรานโก โมบิลิลี่นะครับที่ เขาออกมาบ่นๆครับว่าเขาไม่เชื่อนะครับว่าการที่เอา M1 ปี 2019 ของเขาที่ใช้ในปัจจุบันครับไป หวดในปี 2021 นะครับแล้วมันก็จะยังมีผลตอบรับที่ดีนะครับ แล้วก็ ออกมาบ่นๆนะครับเรื่องรถว่า รถคันใหม่ที่ ออกมาก็คือณตอนนี้คือปี 2020 นะครับมันมักจะมีต้นทุนมากกว่ารถคันเก่าของเขานะครับที่เขาใช้ แข่งอยู่ทุกวันนี้นะครับ ผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับที่การคิดค้นพัฒนาอะไรใหม่ๆก็มักจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าอยู่แล้วนะครับ รถคันใหม่ก็ต้องแพงกว่ารถคันเก่าก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับโมบิลิลี่ปีหน้าจะมีวาเลนติโน รอสซี่นะครับมาเป็นเพื่อนทีมมาเป็นเพื่อนร่วมทีมนะครับแล้วก็หรือว่าเป็น teammate ก็เป็นอาจารย์กับลูกศิษย์นะครับลูกศิษย์คนโปรดด้วย รอสซี่ก็น่าจะมีความสุขมากนะครับในปีหน้าในซุ้มของ SRT ก็จับตาดูนะครับว่าปีหน้ายามาฮ่าได้ ฟาบิโอ กวาตาราโรไปหวดรถนะครับเป็น teammate กับมาเวริก บินยาเลสนะครับแล้วก็รอดูผลงานนะครับว่าจะไปในทิศทางบวกหรือไม่ก่อนหน้านี้นะครับดร.ก็ออกมาบอกว่าวิศวกรชาวญี่ปุ่นครับก็เริ่มรับฟัง นักแข่งมากขึ้นนะครับแล้วก็ดูแนวโน้มนะครับท่าทีแล้วก็ไม่น่าจะทำตามที่ นักแข่งคอมเมนต์นะครับว่าจะต้องปรับปรุงในส่วนตรงไหนนะครับก็ อย่างที่เรารู้ๆกันนะครับอย่าไปสอนช่างนะครับ <laughs> แต่บางทีก็ต้องฟังคนที่ใช้นะครับ ว่ามันมีปัญหาอะไรตรงไหนนะครับครับนี่ก็เป็นข่าวที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้ครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ